สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PKIM ห้าหกสาม Channel ค่ะ เอาล่ะ เมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็เรียกได้นะคะว่าชาวพฤษภทั้งหลายคุณกำลังจะได้รับอิทธิพลจากการเคลื่อนไหวของดาวใหญ่หลายดวงที่จะส่งผลโดยตรงกับชีวิตของคุณค่ะ เริ่มต้นจากดาวพฤหัสบดีที่ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ดาวแห่งปัญญาโชคลาภและผู้ใหญ่หนุนหลัง ได้ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของคุณโดยตรง นี่ก็คือจังหวะที่รายได้ของคุณจะเริ่มขยับดีขึ้น คุณจะได้เงินได้ทรัพย์จากสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญ หรือทำมานานแล้วนะคะ ใครที่ลงทุนลงแรงมาก่อนหน้า ก็มีโอกาสนะคะที่จะมีผลตอบแทนเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ส่วนดาวเสาร์นะคะ ก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ตำแหน่งลาภะในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ตรงนี้ก็เป็นโอกาสของชาวพฤษภนะคะ เกี่ยวกับการลงทุนระยะยาว การทำธุรกิจที่จะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะคะ และดาวเสาร์ในราศีมีนนะคะ จะส่งอิทธิพลทำให้ชาวพฤษภ คุณจะเริ่มเอาจริงเอาจังกับเป้าหมายในชีวิต จะโฟกัสเป้าหมายใหญ่ในระยะยาว และ สองถึงสาม เดือนจากนี้ไปนะคะ เมื่อดาวเสาร์โคจรเป็นลาภเป็นผล ก็ย่อมจะทำให้ชาวพฤษภจะดวงดีมีโชคเกี่ยวกับที่ดินสินทรัพย์ อาจจะได้เงินจากคนที่อายุมากกว่าคนแก่ หรืออาจจะได้รับความรู้จากผู้มีประสบการณ์ก็ได้ ขณะเดียวกันนั้นค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ปรากฏว่า ทั้งดาวอาทิตย์กับดาวพุธนั้นก็จะโคจรยกย้ายออกจากตำแหน่งวินาศได้สักที และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ เพราะจะทำให้ข้อติดขัดในชีวิตของคุณจะลดลงไป การเงินรายได้ที่มันวินาศมาก่อนหน้านี้ ก็เริ่มที่จะดูดีเข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะและคู่ดาวอาทิตย์กับดาวพุธที่เข้ามาโคจรทับลัคนาเกิดนั้น จะช่วยส่งเสริมให้ชาวพฤษภจะกล้าพูดจะกล้าคิดกว่าเดิม และก็ยังเป็นช่วงเวลาที่คำพูดของคุณจะดูดีมีน้ำหนัก จะน่าเชื่อถือมากที่สุดในรอบปี ตรงนี้ก็จะทำให้ในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงต่างๆนะคะ มันจะดีตามไป และก็ย่อมจะนำพาโอกาสมาสู่เจ้าชะตาอีกด้วยนะคะ และก็สำหรับดาวศุกร์นะคะ ดาวประจำตัวที่จะยังโคจรอยู่ในราศีมีนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้ามิถุนายน ดาวศุกร์ก็จะย้ายราศีค่ะ เอาล่ะสำหรับดาวศุกร์นะคะ ที่ยังโคจรเป็นลาภะและยังมีมาตรฐานเป็นมหาอุด ตรงนี้แม่หมอก็ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เมื่อดาวหลายดวงเริ่มเปลี่ยนตำแหน่งในรอบนี้ก็แปลว่าจังหวะชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มเปลี่ยนไปเช่นกัน หลายคนนะคะ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันมีความลงตัวที่มากขึ้น จะมีพลังงานกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำมากกว่าเดิมและสิ่งที่เคยรู้สึกหนักหนามาก่อนหน้านี้ ก็ดูเหมือนว่าจะคลี่คลายได้ในหลายส่วนนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ จุดที่คุณจะต้องระวังก็คือ ปัญหาความวุ่นวายบางประการนะคะ อาจจะมีคนที่ไม่หวังดีกับคุณบางคนจะยังคอยตามรังควานคุณอยู่นะคะ ดวงการงาน ภาพรวมการงานของชาวพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ก็เรียกว่าจะมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญเข้ามา เนื่องเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานนะได้ย้ายราศีนะคะ ย้ายเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็งที่สุดในรอบ สิบแปด ปี ส่งผลให้ชาวพฤษภนะคะ จากนี้ไป หน้าที่การงานของคุณก็จะค่อยๆเติบโตเติบใหญ่มีความมั่นคงมากขึ้น หลายคนนะคะ ก็สามารถที่จะต่อยอดขยายธุรกิจการค้านะคะ หลัง สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ดาวพฤหัสบดีจะย้ายราศีนะคะ ก็ยิ่งจะทำให้การงานที่ทำนั้นจะมีรายได้เพิ่มพูนเข้ามา จะมีคนช่วยเหลือทำให้คุณประสบความสำเร็จ ทั้งในเรื่องของงานเรื่องของเงินได้ง่ายขึ้นมากกว่าก่อนนะคะใครที่อยากจะขยับสายงาน อยากจะย้ายงานหรือว่าไปทดลองทำอะไรใหม่ๆ อยากจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ๆ ครึ่งเดือนหลังนี้ก็จะเป็นจังหวะเวลาที่ดีเช่นกัน โดยเฉพาะนะคะในช่วงตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบเก้า พฤษภาคมนั้น คู่ดาวมิตรใหญ่คือคู่ดาวเสาร์และราหู จะส่งผลที่ดีนะคะ เรียกว่าการงานของชาวพฤษภจะมีคนคอยช่วยเหลือผลักดันส่งเสริม ถ้าหากคุณทำงานด้านศิลปะความสวยงาม ธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มก็ยิ่งจะได้แรงส่งจากดาวศุกร์ในราศีมีน ทำให้มีความสำเร็จมากขึ้น ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะถูกมอบหมายงานสำคัญ อาจจะได้รับเครดิตนะคะ จะมีรางวัลจากสิ่งที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้นะคะ เอาล่ะ สำหรับวันที่เหมาะกับการเจรจาการพรีเซนต์งานการขายงานของชาวพฤษภในช่วงปักหลังนี้ จะได้แก่วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ดวงการเงินก็ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็จะโคจรยกออกจากภพวินาศแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ย่อมจะส่งผลดีกับเจ้าชะตา แปลว่าข้อติดขัดทางการเงินที่มีอยู่นะคะ ก็จะคลี่คลายได้มากขึ้น หาเงินทองจากนี้ไปนะคะ ก็จะหาได้มากขึ้น สภาพคล่องก็จะค่อยๆดีขึ้นมาเป็นลำดับนะคะหรือใครที่อาจจะมีปัญหาทางการเงินใดๆนะคะ คุณจะได้แนวทางจัดการจากคนใกล้ตัว หรืออาจจะได้คำแนะนำดีๆจากผู้มีประสบการณ์ก็ได้ สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะชาวพฤษภนั่นก็คือดาวพฤหัสบดี ก็ได้โคจรเข้าสู่เรือนการเงินของคุณแบบเต็มตัวแล้วนะคะ ดาวพฤหัสก็ย่อมจะช่วยหนุนให้ชาวพฤษภนะคะ จะเห็นลู่ทาง เห็นช่องทางในการหาเงินจากแหล่งใหม่ๆอย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยมาตรฐานที่อ่อนกำลังของดาวพฤหัสนั้น เงินทองผลประโยชน์ที่จะเข้ามาในช่วงแรกนะคะ บางทีมันจะไม่ได้มาแบบก้อนใหญ่ทันที แต่จะเริ่มทยอยสะสมอย่างมั่นคงนะคะ ชาวพฤษภเองก็มีเกณฑ์จะได้รับเงินจากคนใกล้ตัว อาจจะได้เงินคืนได้เงินเก่าๆจากเรื่องที่คาดไม่ถึงก็ได้ อย่างไรก็ตามค่ะระยะนี้คุณอาจจะต้องระวังรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะคะ อาจจะไปซื้อของตกแต่งบ้านนะคะ หรืออาจจะหมดเงินไปกับเรื่องของอาหารการกินไลฟ์สไตล์ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ดวงความรักสำหรับดวงความรักของคุณนะคะ ชาวพฤษภระยะนี้ใครที่ยังโสดคุณก็มีโอกาสที่จะพบคู่เจอคู่ เจอคนถูกใจ ผ่านแวดวงเพื่อนสังคมนะคะ หรือว่ากิจกรรมที่คุณชอบทำจะนำพามาให้ได้พบเจอกันนะคะ คนที่มีคู่มีแฟนจากนี้ไปก็จะมีความเข้าอกเข้าใจที่มากขึ้นโดยเฉพาะถ้าหากก่อนหน้านี้คุณอาจจะผ่านช่วงเวลาที่ตึงเครียดมาก่อน อาจจะมีเรื่องของการเข้าใจผิดกันนะคะ ช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ เหมาะกับการที่จะพูดคุยในเรื่องของอนาคตหรือจะไปวางแผนเดินทางพักผ่อนด้วยกันนะคะ หรือถ้าหากคุณมีความรู้สึกอึดอัดใจยังไงก็ให้เปิดอกพูดไปเลยค่ะช่วงนี้ เพราะมันมีโอกาสจะคืนดีได้ง่ายกว่าที่คิดนะคะ จะได้พูดคุยกันแบบเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ บางคู่ก็จะได้กระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นกว่าเดิมนะคะ เนื่องเพราะว่าจะได้ช่วยเคลียร์ปัญหาแก้สิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจนะคะ ดวงสุขภาพสำหรับใครนะคะ ก่อนหน้านี้ที่คุณมีอาการเจ็บป่วยทางใจ รู้สึกซึมเศร้าท้อแท้ได้ง่าย สำหรับปักษ์หลังนี้นะคะ ก็ถือว่าสุขภาพหัวใจของคุณจะเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ แต่ร่างกายนั้นอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวพฤษภจะเหนื่อยง่ายนะคะ บางทีก็จะพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ นอนน้อยนอนไม่ค่อยหลับ และสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะส่งผลให้ภูมิคุ้มกันในตัวของคุณอาจจะไม่ค่อยสูงนะคะ พอไปเจอลมเจอฝนนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็อาจจะเป็นไข้เป็นหวัดเป็นภูมิแพ้ได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังช่องของเรามาถึงตรงนี้ด้วยนะคะ เอาล่ะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและทีมงานด้วยนะคะ และก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของดวงดาวในแต่ละเดือนนะคะ เอาล่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ และแม่หมอก็ขอให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ขอให้เป็นช่วงเวลาที่มั่นคงอบอุ่น เต็มไปด้วยโอกาสมีโชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้าสู่ตัวคุณนะคะ สวัสดีค่ะ